อ่ะโอเคครับผมขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักทุกๆคนทุกท่านกันด้วยนะครับ นี่นะครับอยู่กับช่อง Fanta TH อยู่กันในเกม Zone4 Extreme นะครับผม โอเคครับผมวันนี้เราก็จะมาทำ คอนเทนต์นะครับ PVP ที่ทุกคนขอร้องกันมาอยากให้ทำบ่อยๆนะเดี๋ยวผมจัดให้เลย วันนี้มาในเซตจะเล่นเป็นลิง balance นะครับลิง balance ก็คือฮิต2003นะครับผมแล้วก็ มีสเปรย์2,000เลยนะครับผมแล้วก็มีการตี2,300นะครับ กัน E 1,500ไม่รู้ว่าเล่นได้หรือเปล่านะ แล้วก็เลือด26,000นะครับผมแล้วก็มี HP 7,000นะครับผมคี60นะครับผมแล้วคี damage 80นะครับ ของแคทก็ประมาณนี้ของมิวหมดเลยนะของมิวหมดเลยนะ รองเท้าไม่ใช่ของมิวนะรองเท้าของผมนะ แต่คือรองเท้ามิวจะเป็น เดวิลนะแต่ผมไม่ได้เอามาเพราะว่าติดโคลนิ่งนะครับผมจะได้เลือดมาอีก1,000นะถ้าใส่นะ ก็27,000อ่ะ โอเคประมาณนี้นะผมเล่นเป็นลิง balance นะเราจะไปเล่น PVP แล้วก็ตีป้อมว่าจะไหวหรือเปล่านะ โอเคขออนุญาตเปลี่ยนเป็น ใส่ลิงก่อนนะกันเนาะเพื่อไปเล่น ในห้องวอทัวร์ไม่ใช่วอทัวร์ วอแก๊งวอซ้อมวอกันนะ ว่าจะไหวหรือเปล่านะเราเล่นจอเดียวด้วยนะทุกคนนะ มาแล้วเราจอเดียวไงครับประเด็นนะ ดูว่าลิง balance จะไหวเปล่านะ ฟาดครับผมโหพอได้นะ นี่ไงล่างดีไปล่างดีไป ล่างดีไปตายครับทุกคน พอเล่นได้อยู่ครับลิง balance ถือว่าใช้ได้อยู่นะทุกคนก็ดูเอานะครับ ว่าไหวหรือเปล่าแค่นั้นแหละอันนี้คือเล่นจอเดียวนะทุกคนนะ ดูตัดดิ8,000อ่ะ มันตัดไม่เบานะครับผมโอ้โห คือตี2,300แล้วก็ถึก2,300นะครับเบอร์ balance เลยนะ ลิงครับสายลิง balance นะเผื่อใครอยากเอาไปทำตามหรืออยากไปทำวอนะ ก็ดูคลิปนี้ได้นะครับผม ผมไม่ได้บอกว่าโหดนะเว้ยคือผมลองดู ว่าลิง balance ส่วนมากเขาจะเล่นเป็นพวก ผสม3ชิ้นใช่ไหมลิง3ชิ้นอะไรอย่างงี้ใช่ไหมแต่เราลิง balance เลยครับ ลิง balance ฟาดไปเลยไง เพื่อให้เพื่อนได้เล่นง่ายๆนะเมื่อกี้นี้ผมฟาดไปเพราะว่าผมกลัวผมโดนลด mana ด้วยนะ ถ้าผมลด mana แล้วผมจะไม่ได้ E ไงผมอย่าไปกัก E นะเวลาวอทัวร์นะ ก็ไม่กักอะ ใส่อย่างเดียวถ้าเจอรถพีผมใส่อย่างเดียวเลยนะ เราลองยืนค้ำกลางให้เพื่อนหน่อยแล้วกัน นี่ไง นี่ไงเขาอยากลองอ่ะ นี่ไง นี่ นี่ครับ mana เขาหายไปแล้ว เรียบร้อยครับ mana น่าจะหมดหลอดนะอย่างเงี้ย เห็นไหมเราแบบเรามาค้ำให้เพื่อนตีตรงกลางเมื่อกี้นี่เห็นปะตรงกลางแตกไปแล้ว ส่วนมากสาย balance ก็จะแบบว่า ป่วนนะครับผมป่วนตรงกลางมั่งเป็นตรงสะพานมั่งอะไรประมาณนี้ครับสายกงสายกันแต่ไม่ใช่บุกแน่นอนครับอีเขาไม่ตายนะอีตัวถึกไม่ตาย ป่วนอะไรเงี้ยมันดี เราลากดี นี่ไง เอ้ยเขาจะมาเพิ่มมา ไปไหนไม่ต้องมาอีไม่ได้อีป้อมผมหรอก สวยครับเพื่อนไป แล้วผมเก็บทำไมวะเนี่ย มาครับทุกคน เอาโอเค อุ้ยอุ้ยมานาหายไม่เป็นไรครับเราไม่ต้องใช้มานาครับตัวเรา เพื่อนผมต้องใช้มานาดิเพื่อนผมต้องใช้มานาดิไปเพื่อน มาครับส่วนมากเราต้องเก็บลดไอพีนะนี่ไง นี่ไงมานาหมดแล้ว คนดีจนตายเลยอ่ะ แล้วถีบครับทุกคนเราสายปวดครับมานาเราไม่มีอยู่แล้วนะครับ มานาไม่มีอยู่แล้วนะทุกคนเราไม่ต้องกลัวครับ ถีบครับ เราปวดอะไรเพื่อนครับง่ายๆที่สุด เฮ้ยเขาคิวเขาหลอนคิวได้ไหม อุ้ยผมจะตายเขาเลยเฮ้ยปวดไม่ดีแล้วอย่างเงี้ย อันแน่คุณดูเอาว่ะคุณดูเอาว่ะเดี๋ยวเราดักกลางเถอะทุกคนเราลองเล่นเชิงดักกลางบ้าง เฮ้ย เฮ้ย ไม่ถึงนะขาสั้นนะ อะไรวันนี้อ่ะ ในสกอร์ 7-2 นะทุกคนนะ อ้าวนี่ก็เรียบร้อยดิเราตายดิ โอ้โหล่างดีเรียบร้อยครับ โอ้โหตีโดนไหมโดนครับผมสวย ทืบไปกระทืบไปลดมานาไป กระทืบคนนี้น่าจะเล่นในวอลน่าจะเป็นตรงตำแหน่งนี้นะ เล่นมาซ้อมตำแหน่งนี้ โอ้เอาเรื่องครับ นะฮะถึกมากเลยเห็นไหมส่วนมากตัวถึกแบบ จะมายืนค้ำนะ ให้เพื่อนไปนะครับไปแล้วครับเว็บขับไปแล้วครับจังหวะนี้เว็บขับ เฮ้ยเอ้ยบ้านผมเฮ้ยเฮ้ยอย่าไปอย่าไป อย่าไปอย่าไปขอรถพีได้ไหมเออ นี่ไงคิวไปดิ พยายามอย่าตายครับแน่คุณโดนจับเรียบร้อยคนนี้คือสายป่วนเขาเลยนะตรงนี้นะ คุณโดในวันพีชนะ ขอจับมังดีขอจับมังดีเพื่อน ขอจับมังดีเพื่อน ไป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  ไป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 ผมอยู่เอง ไปไปไปผมเล่นเองไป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  เล่นเองผมเล่นเองผมเล่นเอง โอ้โหแล้วโดนยิงมาจากข้างล่างครับ3ตัวตายหมดครับ ไปเจอเล่นกับฮุนโดงี้ก็เข้าแผนเขานะพอให้ผมเล่นคนเดียวพอครับเมื่อกี้เนี่ย ไม่เป็นไรครับเรามาแค่ลองดูว่าลิงสับสมดุลน่ะมันเล่นได้ไหมลิง balance อะไรเงี้ย แล้วผมก็จะเล่นห้องแดงห้องฟ้าด้วยนะทุกคนนะอย่างละรอบแล้วกันเนาะ อันนี้คือวอลมาลองวอลดูว่ามันไหวหรือเปล่านะ นี่อ่ะมันแรงอยู่นะ หลบดีครับโอ้โหโอ้โห ทุกคนบ้านเราจะแตกแล้ววะ เราจะไปกันลงบนสะพานให้เขาดีกว่าเพื่อนมันบุกไปกันไปแล้ว นี่บักให้ครับ ล่างนี้จังหวะนี้ตบ เฮ้ยคิวให้หน่อย อ้า สวยรถพีมา เจอผมแน่แล้วเจอผมค้ำไง แล้วไปไหนอะ แล้วผมค้ำไงเอาแล้วไม่ได้ค้ำว่าเจอหุ่นโดตักไว้ แล้วนี่ไง นี่ไงไม่เล่นไม่ได้เล่น แล้วฟันจาหรือเปล่าไม่ใช่แฟนผมแต่งตัวเหมือนฟันจาเลยโอ้ จับ ตบตบเรียบร้อยน่าจะไม่มีไอพีเล่นอะไรเงี้ย น่าจะไม่มีไอพีเล่นอะไรอย่างเงี้ยตัวผมตบไป โอเคถือว่าสวยสวยเอ้าไม่ใช่เพื่อนเพื่อนเรา โอ้โหสวยงามครับเพื่อนเราสตาร์ทตรงนี้ ยังไงยังไงเราต้องหลบหน่อย อยู่ไหนอยู่ไหน พยายามเล่นให้สูงครับผมทุกคนเราเป็นสายตัดมานาเข้าไป แต่ป้อมเราจะแตกกันแล้วตอนนี้ไปไหนเพื่อน ไหนเพื่อนจับครับสวยครับ สวยครับมานานน่าจะนานๆก็ โอ้ยโดนอีนะถึกอยู่นะ ถึกอยู่นะ ถึกอยู่นะทุกคน เฮ้ยสายบาลานซ์ใช้ได้อยู่นะ นี่ไงตัดหายหมด ตัด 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 ตบ อุ้ยเราโดนอีครับเรียบร้อยครับทุกคนก็ถือว่าทำภารกิจสำเร็จอยู่นะตัดได้ตัวหนึ่ง ตัวที่เป็น overload เมื่อกี้นี้ ก็ มาลองเล่นดู balance เล่นได้หรือเปล่าลิงนะส่วนมากก็ไม่ค่อยมีคนทำเท่าไหร่นะสายลิง balance อะไรอย่างเงี้ยเพราะว่ามันถึกไม่พอ ถ้าเป็น3ส่วน3ส่วน3ส่วนแล้วแบบใส่แบบ3ส่วนนะมันจะถึกแบบ3,000เลยนะตี2,000นะมีนะ ก็ตัวมิวไง เฮ้ยเฮ้ย อีไปไปไปพี่ไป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  ช่วยเต็มที่อ่ะ ผมช่วยเต็มที่อ่ะไม่ต้องไปไหนไม่ต้องเล่น ไม่ต้องเล่นไม่ต้องเล่นตัดให้เพื่อนตัดให้เพื่อน ตัดให้เพื่อน ตัดให้เพื่อนโอ้โห เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยยืนทำไมตัดไปเฮ้ย เอพีขึ้นกระจายนะผมตัดเงี้ย นี่ไง เราต้องไปบุกมันแล้วมั้งเราต้องไปตีบ้านแล้วมั้ง ผมตีบ้านในเพื่อนไม่ต้องกลัวไปเดี๋ยวผมไปตีบ้านเขาให้ ไอ้เพื่อนบุกเว้ยบุกเว้ย อ้าว แล้ววิ่งมาตาย อะไรวะเนี่ย <laughs> วิ่งมาตายเฉยนะ นะครับมาดูคนนี้ครับอุ้ยคนนี้เอาล่างอย่างล่างยังไม่แตกเลยเพื่อน อีเลยอีเลยอีเลยวันนี้ต้องอีแล้วอีแล้วจังหวะนี้ต้องอีแล้ว บึบโอ้โหโอเคครับประมาณนี้เดี๋ยวผมตัดภาพไปตอน PVP ห้องแรกนะ เอามาครับทุกคนเราได้ห้องแล้วทุกคนเห็นไหม เล่นสักตาสองตาพอไหมมันจะนานไหมวะทุกคน ตาเดียวพอนะตานี้5 นาทีเลย ขอตาเดียวขออนุญาตตาเดียวนะมันนานนะนี่ดูลิงบาลานซ์นะ ดูพีไหวไหมคนตึงๆทั้งนั้นเลยนะของแบบตึงๆเลยนะ ดูดิดูดิดูไม่ได้ลุกเลย ฟาดบับให้3ตัวครับหาย เนี่ยลิงบาลานซ์มันเล่นได้หลายตำแหน่งเลยนะ นี่ตัวโดนฟาดคืนไม่ตายครับทุกคน เป็นไงทุกคนลิงบาลานซ์นะโอ้โห มันอาจจะไม่ถึกจ๋านะแต่ก็คือได้อีหมูหมูได้อะ ไม่ถึกจ๋าแน่นอนครับ อุ้ยเดี๋ยวดูดิดูการถึกเขาดิ ตีผมเข้าไปได้ SP ตีไปตีไปตีไป เฮ้ยคนนี้จะเล่นกับผมวะมาดิได้ผมเล่นด้วยแล้วกันตาหน้านะ ผมเล่นด้วยแล้วกัน แน่ มึนอย่ามึน ฟาดบับมาให้ตัวเดียวพอ เล่นด้วยแล้วกันเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย ตัวทีมเลยตายดิเงี้ยไม่รอดหรอกเลือด3,000ล่างดีไป แล้วเราโบ๊ะไปดิโอ้โหเขาอีพอดีนะ ทีแล้วเราที่หนึ่งอยู่ครับทุกคน กดเขียวไปแล้วอุ้ยไม่ตายครับทุกคนเห็นไหม โคตรถึกโคตรถึกโคตรอันตรายอ่ะ นี่ไงแล้วผมฟาดไง โลดทีมอีกอะไรวะเนี่ย หัวร้อนแล้ววันโดนทีมบ่อยแล้ว อีเนี่ยเลย ฮิโรบิอี โอ้โดนอีมันไม่ตายครับฮิโรบิอีไม่ตายเหมือนกัน ไม่ตายครับลิงอีผมไม่ตายนะโอ้โหโดนล้าไปแล้วหนึ่งตัว จะล่างแล้วจะทีมผมเดียวเลยไง เฮ้ยทีมอีกแล้วอะไรวะเนี่ยเฮ้ยไม่ตายครับลิง ตอนนี้ไม่ตายนะไม่ตายนะ ตายนะ ตายนะ ถึกนะ เอาเรื่องอยู่นะทุกคนนะ จับทีมบ้างดิ สวยสวยเพื่อนสวยอติไปสวย นี่ไง จับทีมเลยจับทีม โอ้โหแล้วไม่ทีมอ่ะเพื่อน เพื่อนไม่ทีมกับผมนะเมื่อกี้นี้นะโอ้ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ไหวอยู่ไหวอยู่ เอาไปแล้วสวยดิเงี้ยสวยเลยดิ ไหวอยู่เพื่อน นี่ตายแล้วทุกคนอีผมไม่ตายครับ ฮิโรบิก็อีดิฮิโรบิก็อีมาดิโอ้โหตายรอบนี้ไม่น่ารอดครับ ใส่เป็นคนเดียวเลยล็อกผมเลยมั้งเนี่ย ไม่ตายทุกคนลิงบาลานซ์เอาเรื่อง อุ้ย ไปแล้วเราหนีเขาจะทีมผมจะเลยว่าเฮ้ย เพิ่มเรื่องก่อน โดดทีมให้เพื่อน ตั้งดีไป โอ้ยหนีหนีหนี เพื่อนจะโดนต้องช่วยเพื่อนละ นี่ไงเพื่อนจะโดน ตัวอีครับโอ้โหหมดหลอดครับ โดนฟาด ไม่โดนครับไม่เข้าครับจังหวะนี้ โอ้ลุมลุมลุมโดนลุมโดนลุมโดนลุมโอ้โดนลุม ใหญ่ไฟกระพริบสวยเพื่อนนั่นแหละ ลุมผมว่าโดนอย่างนี้แล้วก็ฟาดบับเขาให้3ตัวไปดิ โอ้ทุกคนมาเล่นได้นะเว้ยเนี่ยดูดิอีไม่ตาย แต่โดนทีมาตายผมโดนทีไป3รอบแล้วเนี่ย อ้าวอันนี้ก็เรียบร้อยดินี่ก็เรียบร้อยดิ เฮ้ย โดนทีมั่งดิโดนทีมั่งดิโดนทีมั่งดิอะไรล่ะฮะ ตายครับไม่ตายถึกครับถึก ถึกครับ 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 ถึกครับถึกครับโอ้โหยาวๆ ไม่ตายครับเนี่ยผมไม่เต็มยังไม่ตายนะ ต้องหลบว่ะเฮ้ยรอบนี้ ตัวทีมนี้ก็ไม่น่าหลบเลยตัวทีมอีกแล้วอะไรวะเนี่ย ร้อนจีอย่างนี้ร้อนจี อะไรล่ะเพื่อนเอากดดิกดเขียวดิกดเขียวดิ กดเขียวดิสวย แล้วกดระเบิดเข้าไป ตุ่มบัมซัมเว่โบ๊ะ2ตัวครับทุกคนสวยงามมาตามแท้ นี่ลิงมันก็ถือว่าโหดอยู่นะทุกคนนะ มันไม่ได้แย่อะไรขนาดนั้นจะโดนอิชิโนบิโอ้โหบับบับบับ โอ้โหโคตรนัวโคตรเนียเลยว่ะ แล้วโคตรนัวโคตรนัวเลยอะแล้วโคตรนัวเลยอะ อุ้ย ลิงลิง แล้วคิวไง W ใส่หน้าไปเลยดิตาย นี่ไงแล้วก็บับให้ไงล่ะ บับก็ให้ เรียบร้อยครับชิโนบิตายดีรออะไรอ่ะ นี่ไง นี่ไง ทุกคนมันดูเอาแล้วครับว่าไหวหรือเปล่าแค่นั้นแหละที่หนึ่งอ่ะแต่ตายโดนทีไป4ตัว5ตัวอยู่นะ ประมาณนี้ครับในการเล่นลิงบาลานนะ วอก็ดีครับผมเล่น PVP ห้องฟ้าก็ได้เดี๋ยวเราไปดูห้องแดงก็ไหวหรือเปล่านะโอเคครับ let's go เดี๋ยวไปดูตัดไปเลยห้องแดงเลยนะ อ่ะมาทุกคนครับเริ่มเกมแล้วทุกคนโอ้โหฝั่งนู้นจะตึงๆหมดเลยมี โอ้โหตึงๆหมดเลยนะฝั่งนู้นนั้นทุกคนนะ ก็เราเริ่มแล้วนะห้องแดงนะมาดูว่าไหวหรือเปล่านะ เกมเดียวพอนะครับผม ไม่ได้เล่นอีกแล้วอ่ะ แล้วคนนี้ตึงนะเนี่ยคนนี้เล่นดีมากเลยนะ ไม่รู้ว่าจะไหวเขาไหมนะ ดูการคอมโบ โดนจับก่อนแต่แรงกว่าครับอุ้ยหักแรงหักแรง โอ้โหดีดีดีที่อุ้ยอุ้ยอุ้ย ตั้งดีบับ โอ้โหต่างคนต่างแรงนะทุกคนเห็นไหม เอาดีโอ้โห โอ้โหโอ้โห โดนว่ะเฮ้ยเอาว่ะแซมโบส่วนมากมัน จับมึนง่ายนะเห็นไหมล่ะ เตะแล้วก็คิวใส่กำแพงครับ น่าจะตายอะไรเงี้ยก็ติดคิวไหม โอ้คิวใส่โอ้โหเกินไป เกินไปหัวหน้า แล้วผมลงแล้วไง มาดิ เรามาดูนะว่าสี่คนเราจะสู้เขาได้ไหมครับสักคนหนึ่งหรือเปล่า สมาธิอะไรนั้นทุกคนนะอาจจะมีสมาธิเล็กๆน้อยๆนะ เล่นสมาธิหน่อยนะ อ่ะหนึ่งคนผ่านครับ แรงไหมทุกคนดูเอาแล้วกัน ให้ทุกคนตัดสินเอาแล้วกันว่ามันแรงหรือเปล่านะ แล้วมันถึงหรือเปล่านะ2,300 2,300นะ กลางกลางกลาง เขาอยู่ไหมเนี่ย เฮ้ยไม่ใช่มาเฉยๆนะเฮ้ย เฮ้ยมาแล้วเว้ย กระปุกล่างดีโอ้โหหายเลย เขาไม่มีของนะคนนี้นะ ล่างดีที่คีบับให้หายเลย แล้วคนนี้มีของแน่นอนครับคนนี้กังฟูด้วยครับเล่นยากด้วยบอกเลย โอ้โหถึงไหมทุกคนดูดิดูดิ เฮ้ยไม่จิ้มมันนะ จิ้มเขาจิ้ม นี่ไงโดนคิวไปดิ ผลไม่ได้นะคนกังฟูมันขึ้นแบบ โดนเคาน์เตอร์ ล่างดีไปสวยล่างดีไปสวยล่างดีสวย จังหวะล่างดีสวยสวย จับไปสวยทุบแล้วมึน มึนนี่ ล่างดีสวย เราโดนอีใส่หน้าไปดิครับ โอ้โหเราโดนอีใส่หน้าไปดิครับจังหวะนี้ จากการแหลกเอาผมแล้ว โอ้สู้ไม่ได้เลยโดนอีทีเดียว เซ็งเลย เซ็งเลยจักรแหลนนำผมทำไมทำเส้นผมทำไมเนี่ยจักรแหลน <laughs> อีบักด้วยนะทุกคนนะ แต่อีไม่ตายนะทุกคนมันถึกอยู่นะ มาเจอจูโดครับ เลือกเตะติ่งแมวโอ้โหเลือกติ่งแมวเป็นไงล่ะ ไม่ให้ตั้งหลักเลยโดนใส่ก่อนเลย มึนก็ตายอ่ะ อุ้ยอุ้ยอุ้ย โอ้โหเรียบร้อยครับทุกคนไม่ไหวครับโดนอีไปเลือดผมน้อยเกินไปครับ ได้ประมาณนี้นะทุกคนนะ ก็เดี๋ยวเราดูยายาเล่นครับ สู้ไม่ได้ครับสู้โดนอีไปไม่ไหวจริงๆครับเจ็บเลย ไม่มันไม่ผิดกฎนะห้องแดงส่วนมากเขาก็จะบอกว่าห้ามอีห้ามอีนะมันไม่ผิด เราไม่ได้ปิด E เองนะครับผมมันไม่ผิดกฎนะมันไม่ให้กดก็เป็นสิทธิ์ของเขาอ่ะ ใช่ปะ W เงี้ยมันเป็นสิทธิ์ของเขาอ่ะเขากดได้อ่ะ มันไม่มีห้องปิด W ห้องปิดอะไรเงี้ยแต่ปิด E มีนะแต่ผมไม่ได้สร้างปิด E นะ โอเคครับผมประมาณนี้ผมก็ในการ PVP หลายๆคนน่าจะชอบนะ ก็กดไลค์ผมด้วยแล้วกัน โอเคครับผมก็ คลิปนี้ก็ประมาณนี้ใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งในช่อง Fanta TH ด้วยครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับผมสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ